ครับผมกลับสวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหวยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องนะครับสูตรหวยน้าอ้วนนะครับผม ช่องที่นำแนวทางครับสูตรหวยคำนวณนะครับเลขเด็ดอาจารย์ดังนะครับให้พี่น้อง เอาไปคิดพิจารณา เอามาแล้วด่วนๆพี่น้องนะครับ ผมเพิ่งไปหาอาจารย์มานะครับวันนี้นะครับไม่ได้โทรนะพี่น้องเนาะ เอานะครับการเสียไว้แนวทางให้พี่น้องกันนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะครับอาจจะให้พี่น้องเดี๋ยวเบิ้งตัวเลขแนวทางกันเลย นะครับของวันก่อนนี้ไม่ได้ลงนะครับก่อนหน้าก็ได้แค่เฉียดพี่น้องนะครับ แต่ว่ากระทั่งนี้ทั้งนั้นก็ให้ไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ เปิดใช้วิจารณญาณของไผมันนะครับเบิ้งนะครับมักจัดแล้วก็ขัดพาน นะครับทางอาจารย์เพิ่นนะครับเป็นการคำนวณนะครับเพื่อผ่อนคลายนะครับเพราะเพื่อฝึกสมองเพิ่นนำ แต่ถูกไหมมันก็ถูกเลยพี่น้องเคยถูกนะเลขรัฐบาลไทยนี่ให้เจ็ดศูนย์กับเจ็ดสามนี่มาเปี้ยเลยพี่น้อง นะครับลาวพัฒนานะครับให้ผมมาสามงวดเฉียดไปงวดหนึ่งนะครับอีกงวดหนึ่งก็หลุดไปนะครับ จังสี่นะครับพี่น้องแนวทางแต่วันนี้นะครับปู่ให้มาแล้วนะ ก็สิให้พี่น้องเบิ้งตัวเลขที่ปู่ให้มาวันนี้นะครับ ตัวเลขนะครับที่ปู่ให้นะชุดสี่ตัวนะครับ ชุดสี่ตัวเด้อพี่น้องนี่ ให้พี่น้องเบิ้งไว้นะครับไปเป็นแนวทางกันนะครับมี เจ็ด แปดนะครับสี่ สองนะครับ แล้วนะครับทีนี้ชุดสองตัวนะครับสองตัวก็จะมี นะครับเจ็ดแปด หกแปด แล้วก็แปดสอง แปดสี่นะครับจะมีทั้งหมดสี่คู่ นะครับ กันไว้นะครับกันไว้ก็จะมี สี่เจ็ดนะครับ เจ็ดสี่นะครับแล้วก็มาที่ แล้วก็มาที่อะไรเออเจ็ดสองนะครับพี่น้องนี่ จะเป็นทั้งหมดหกคู่นะพี่น้องนะครับผมทำคร่าวๆให้ดูนะเพราะว่า ปู่ก็มีธุระนะครับก็เลยก็เลยให้แบบต้นเลี่ยงๆล้วนๆให้พี่น้องกันนะครับ แล้ววันนี้นะครับนี่คือชุดสี่ตัวนะนะครับสี่ตัวแตกนี่หาตึมเลยนะพี่น้องนี่ เอานะครับแล้วนะครับสองตัว ให้พี่น้องบนกันล่างไว้นะครับบนกันล่างเพราะวันนี้นะปู่ไม่ได้เน้นมาให้เพราะว่านะครับติดธุระด่วนนะครับผมก็โทรไปผมก็ไม่อยากรบกวนนะครับ แต่ชุดเน้นนะครับปู่เน้นให้ที่เหมือนของผมมันแปดเจ็ดนะครับแปดสี่ นะครับ แล้วก็มาที่นะครับเจ็ดสี่นะครับสามคู่นี้ เอาเนี่ยมักหน่อยแขนแขนพี่น้องนะครับเนาะ ตัวเดียวนี่นะครับนี่เอานี่ เจ็ดแปดกับเจ็ดสี่นี่ปูนี่เน้นให้เท่านี้ได้พี่น้องเด้อ แต่ชุดสี่ตัวพี่น้องก็จับวินแล้วก็ตัดคัดเอา คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะครับ เพราะว่านะครับผมก็มีธุระเร่งด่วนเหมือนกัน ปูให้มาแล้วก็อยากลงนะครับ ก็อยากให้พี่น้องเอาไปคิดพิจารณากันนะครับ มีทั้งหมดทั้งหมดหกชุดนะพี่น้องเน้นที่สี่ชุดนี้นะครับ ชุดกันก็จะมีสองชุดนี้เท่านั้นนะครับ เอาเบื้องแล้วมักจัดขัดแค่เลื่อนผ่านพี่น้องบนกันล่างไว้ด้วยนะ สำหรับลาวพัฒนานะครับของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเอานะครับพี่น้องตัดสินใจกันนะครับ ผมขอให้ไม่ให้เขาให้เฮงให้ปัง เอาโชคดีสุขสุขคนนะครับหลอกสองสุขเคิงนะครับ เอาไปเทียบชนของผมก็ได้พี่น้องนะครับ ไปย้อนดูคลิปนะครับเอาสุดท้ายพี่น้องเฮงๆปังๆมันๆ โชคดีสุขผู้สุขคนครับผม